สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราก็ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ มีชื่อหน่วยว่างานช่าง เราก็จะมาเรียนเรื่องการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว ตัวชี้วัดง หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับสอง ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือตรงกับลักษณะงานจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบำรุงรักษาของเล่น และซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ก่อนในก่อนสอบกลางภาคนะคะ ในเรื่องตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ นักเรียนก็สามารถบอกตัวอย่างการปลูกผักสวนครัวในภาชนะได้ถูกต้องค่ะ อ่ะ เรามาดูการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว ของเล่นของใช้ส่วนตัวเช่น กล่องดินสอ เสื้อผ้า แบบนี้นะคะ แก้วน้ำพลาสติก ซึ่งเราเล่นหรือใช้งานเป็นประจำ นอกจากจะต้องเล่นและใช้งานอย่างทนุถนอมแล้ว ควรบำรุงรักษาและซ่อมแซมไม่ให้ชำรุดเสียหายนะคะ อ่า เราก็ต้องระมัดระวัง อ่า เดี๋ยวมันจะพังนะ อ่า เรามาดูนะคะ ของเล่นของใช้ชำรุดเสียหายสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง อ่า เรามาดูเกิดจากเล่นหรือใช้งานผิดวิธี ถูกไหมคะ อ่า หรือบางทีเนี่ย อ่า เขาจะมีอะไรคะ เขาเรียกว่าเป็นการบอกว่า อ่ะ ของเล่นชิ้นนี้มีการเล่นยังไง หรือของใช้ชิ้นนี้ อ่า มีการใช้งานแบบยังไง แต่เราเนี่ยไม่ได้ศึกษาวิธีการใช้ ก็ทำให้ อ่า เกิดการชำรุดเสียหาย อ่า หรือเล่นหรือใช้งานแล้วไม่เก็บไว้ที่เดิม อ่า หรือบางคนเนี่ย เอาของเล่นมาเล่นแล้วใช่ไหมคะ แต่เวลาเก็บเนี่ย เราไม่ได้เก็บค่ะ เราเอาโยนเลยค่ะ อ่า ก็จะทำให้เกิดการหัก เกิดการขาดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า ได้รับความเสียหายนะคะ ต่อไปค่ะ วิธีการบำรุงรักษาของเล่นอย่างถูกวิธี เรามาดูว่าจะมีอะไรกันบ้าง หนึ่งนะคะ สำรวจชนิดของวัสดุที่ใช้ทำของเล่น ของใช้ที่ชำรุดเพื่อจะได้บำรุงรักษาและซ่อมแซมได้ถูกต้องเหมาะสม สอง ศึกษาคู่มือหรือคำแนะนำการใช้งานที่บริษัทผู้ผลิตได้จัดทำขึ้นพร้อมกับของเล่นหรือของใช้นั้นนะคะ อ่า ของใช้ทุกอย่างหรือของเล่นเนี่ย ก็จะมีคู่มือมาให้ว่าแนะนำเราว่าใช้ยังไงนะคะ เล่นยังไง อ่า หรือบาง บางชิ้นก็มีวิธีการรักษามาให้เราด้วย สาม ตรวจสอบสภาพของเล่นหรือของใช้นั้นว่าชำรุดส่วนใดหรือชำรุดอย่างไร เราจะได้บำรุงรักษาหรือซ่อมแซมได้ถูกต้อง อ่า ต่อไปค่ะ เรามาดูการบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่น หนึ่งนะคะ ความปลอดภัยในการใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงาน สอง การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างประหยัดและรู้คุณค่าค่ะ ควรใช้อย่างระมัดระวังหมั่นบำรุงรักษาและซ่อมแซมเมื่อชำรุด สาม การนำเอาเทคโนโลยีได้แก่วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือและวิธีการต่างๆมาใช้ในการทำงานเพื่อประหยัดเวลาและแรงงาน สี่ การทำงานด้วยความรับผิดชอบ ประณีตละเอียดรอบคอบ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และรู้จักการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด และ ห้า ทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในการบำรุงรักษาของเล่น และซ่อมแซมของใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยหลังใช้งาน เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้งานในครั้งต่อไปนะคะ นี่ก็คือเป็นการบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมของเล่น ให้มีสภาพเหมือนเดิม เพื่อให้เราเนี่ยนำกลับมาเล่นหรือใช้งานได้อีกครั้งนะคะ เราต้องคำนึงถึง ห้า ข้อนี้นะคะ ความปลอดภัย การใช้วัสดุ แล้วก็การนำเทคโนโลยีเนี่ยมาปรับใช้ แล้วก็การทำงานด้วยความรับผิดชอบ และรู้จักการทำความสะอาด และจะเก็บวัสดุอุปกรณ์นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีของเล่นและของใช้ได้นานนะ และก็เพื่อความสะดวกในการหยิบมาใช้ในครั้งต่อไปได้อีกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่ได้จากวันนี้นะคะ ในเรื่องการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ นักเรียนก็สามารถบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ ได้อย่างถูกต้อง สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ นักเรียนเปิดไปเลยค่ะ จะมีอยู่สองข้อนะคะ ในข้อหนึ่ง ดูนะคะ นักเรียนเขียนชื่อของเล่นของใช้ส่วนตัวที่ชำรุดและลักษณะการชำรุด สามตัวอย่างลงในตาราง ตัวอย่างเช่น ครูขวัญบอกว่าชื่อของเล่นของใช้ส่วนตัวที่ชำรุดนะคะก็คือตุ๊กตาหมีค่ะ ลักษณะการชำรุดคือแขนตุ๊กตาขาดอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง รองเท้านะคะลักษณะการชำรุดก็คือพื้นรองเท้าหลุดนะคะ ต่อไปข้อสอง นักเรียนยกตัวอย่างลักษณะการชำรุดของของเล่นของใช้ส่วนตัวหนึ่งตัวอย่าง จากข้อหนึ่งด้านบนนะคะ วิเคราะห์สาเหตุและผลที่เกิดขึ้นพร้อมเสนอวิธีการบำรุงรักษา และการซ่อมแซมลงในแผนภาพความคิดด้านล่างนะคะนักเรียนเลือกจากด้านบนมาหนึ่งข้อ อ่าอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ของครูขวัญครูขวัญเลือกมาว่าของเล่นของใช้ส่วนตัวที่ชำรุดครูขวัญเลือกตุ๊กตาหมีมาค่ะอ่า สาเหตุเกิดจากอะไรดี เกิดจาก เล่นไม่ทนุถนอมกับผ่านการใช้งานมานานแล้วอ่าต่อไปแล้วอันนี้นะคะผลที่เกิดขึ้นเราก็นำด้านบนมาได้เลยค่ะในลักษณะการชำรุดอะค่ะอ่ะของครูขวัญก็ตุ๊กตาหมีผลที่เกิดขึ้นแขนตุ๊กตาขาดอ่าด้านล่างวิธีการบำรุงรักษาและซ่อมแซม ครูขวัญก็บอกว่าใช้เข็มและด้ายซ่อมแซมแขนติดแขนตุ๊กตาหมีที่ขาดไปค่ะอ่ะ ทุกอย่างก็จะมีการซ่อมแซมที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่า สำหรับวันนี้นะคะเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนการงานอาชีพหน้าที่ เก้าสิบสอง และหน้าที่ เก้าสิบสาม นะคะสำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ